เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน สายฝนสร้างความชุ่มฉ่ำแต่ก็อาจนำมาซึ่งโรคหลายชนิด มารู้จักกับโรคที่มาพร้อมกับฤดูฝนกันดีกว่า โรคแรกที่เรามักจะพบเจอได้บ่อยนั่นก็คือไข้หวัด ไข้หวัดนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัส ซึ่งไวรัสที่เป็นสาเหตุนั้นมีหลายชนิด เช่น กลุ่มไวรัสโนโร กลุ่มไวรัสอะดีโน กลุ่มไวรัสโคโรนา และอื่นๆ ผู้ป่วยมักมีไข้ต่ำๆ เมื่อย ปวดหัว น้ำมูกไหล ไอเจ็บคอ ส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นเองภายใน 2-3 วัน เนื่องจากเป็นโรคที่ติดต่อง่าย วิธีการป้องกันเวลาที่ต้องอยู่ในสถานที่ที่คนแออัด ควรสวมหน้ากากอนามัย ปิดปากและจมูกทุกครั้งเวลาไอหรือจาม ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆ และที่สำคัญหมั่นออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดี โรคต่อมาก็คือ ไข้หวัดใหญ่ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่า ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ มักมีอาการไข้สูง ปวดเมื่อยเนื้อตัว อ่อนเพลีย ไอและมีน้ำมูก ปวดศีรษะ ผู้ป่วยบางกลุ่ม เช่น เด็กเล็กและผู้สูงอายุ อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนในระบบหายใจได้ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการกินยาลดไข้และเช็ดตัวประกอบกันไป ดื่มน้ำให้มาก และพักผ่อนให้เพียงพอ หรือผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่อาจติดเชื้อแทรกซ้อน แพทย์อาจพิจารณาให้ยาต้านไวรัสร่วมด้วย มาถึงโรคที่ 3 นั่นก็คือ ไข้เลือดออก ไข้เลือดออกนั้นเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค ผู้ป่วยจะมีไข้สูง 2-7 วัน ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ และพบจุดเลือดออกที่ผิวหนัง บางรายอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง เช่น ภาวะช็อก เลือดออกตามไรฟัน เลือดกำเดาไหล เลือดออกในกระเพาะอาหารและอวัยวะอื่นๆ และเสียชีวิตได้ โรคฉี่หนูเกิดจากการลุยน้ำขังที่มีเชื้อโรคปะปนอยู่ ผู้ป่วยมักมีอาการปวดศีรษะ มีไข้สูงเฉียบพลัน ตาแดง คลื่นไส้อาเจียน ปวดเมื่อยตามตัว โดยเฉพาะบริเวณหลัง น่อง และต้นคอ ซึ่งการตรวจวินิจฉัยสำหรับโรคฉี่หนูนั้น แพทย์ผู้รักษาจะสอบถามประวัติของคนไข้ว่ามีความเสี่ยงที่จะสัมผัสเชื้อโรคฉี่หนูหรือไม่ ดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงการเดินในพื้นที่น้ำท่วมขัง หรือหากจำเป็นควรมีอุปกรณ์ป้องกันและการดูแลที่เหมาะสม เช่น รองเท้าบูท การทำความสะอาดร่างกายทันที หลังจากเสร็จกิจวัตรหรือกลับถึงบ้านแล้ว โรคติดต่อที่เกี่ยวกับดวงตา เกิดจากเชื้อไวรัสที่อยู่ในน้ำสกปรก หากสัมผัสดวงตาจากการขยี้ตาหรือการกระเด็นทำให้เกิดอาการคัน หรือตาแดง หากใครเป็นโรคตาแดงก็ควรระมัดระวัง ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น
และรีบพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษา
และป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อตาแดงสู่บุคคลรอบข้าง หวังว่าทุกคนจะดูแลตัวเองในหน้าฝนที่จะถึงนี้นะครับ รักษาความสะอาดหมั่นล้างหน้าล้างมือให้สะอาด หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เมื่ออยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะครับ หากใครมีอาการสงสัยว่าตัวเองป่วย ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษากันด้วยนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย